ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
นานแล้วที่ฉันและเธอห่างกันไป ฉันเฝ้ามองเธออย่างห่วงใย แล้วหวังให้เธอไปได้ดี แต่เวลาครั้งนี้ดูเหมือนไม่เป็นใจ ไม่คิดอยากรังให้กับใคร แต่ก็ยังยืนอยู่นี้ ยังคงหา ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ยังคิดถึง และบางทีก็เผลอใจไป ยามที่อ่อนล้าฉันไม่รู้ ฉันจะพูดกับใคร ยังเป็นเธออยู่เสมอ ไม่คิดจะไปไหน โอ้ฉันรอรักช่วยจางหายไปจากใจฉันเสียทีกี่ครั้ง ที่อยากก้าวไปแต่ยังอยู่ตรงนี้และตาหา ภาพเธอหวนคืนกลับมานะคนดีพอได้แล้ว แม้คิดถึงทุกทีพอกันที หัวใจฉันอยากลืม ยังคงหวัง ว่าวันนี้เธอยังคงสดใส แบบที่ฉัน ไม่ต้องกังวลว่าเธอจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ ความคิดถึงไม่ให้ไปจากใจ ยังเป็นเธออยู่เสมอ ไม่คิดจะไปไหน โอ้ฉันรอรักช่วยจางหายไปจากใจฉันเสียทีกี่ครั้ง ที่อยากก้าวไปแต่ยังอยู่ตรงนี้และตาหา ภาพเธอหวนคืนกลับมานะคนดีพอได้แล้ว แม้คิดถึงทุกทีพอกันทีหัวใจฉันอยากกลับมายังคิดถึงเธออย่างนี้จากคนที่มองไปเห็นเธอในราตรีความไกลของความรักแม้ผ่านไปนับปีวันเธอช่วยจางหายไปเสียทีเธอคนดีโปรดเธอกลับมายังคิดถึงเธออย่างนี้จากคนที่มองไปเห็นเธอในราตรีความไกลของความรักแม้ผ่านไปนับปีวันเธอช่วยจางหายไปเสียทีเธอคนดี ตัวฉันรอระวัง ช่วยจางหายไปจากใจฉันเสียทีกี่ครั้ง ที่ย่างก้าวไปแต่ยังยืนตรงนี้หลับตาหา ภาพเธอหวนคืนกลับมานะคนดีพอได้แล้วแม้คิดถึงทุกทีพอกันทีหัวใจฉันอยากลืม พอได้แล้วแม้คิดถึงทุกทีพอกันที วันนี้ฉันจะลืม
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่2นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผมภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ในเพลงก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็นคีย์ C นะครับผมคอร์ดแรกครับ C ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D minor ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ G ครับตุงตุงตุง แล้วคอร์ดต่อไปครับ F major 7 ครับตุงตุงตุง เพื่อนๆสามารถอัพเวลนะครับจาก F major 7 นะครับเป็น F แบบทาบได้นะครับผมแต่ F major 7 ก็ไม่ได้ผิดนะครับแล้วก็เพราะด้วยนะครับ สำหรับวิธีการดีดที่มือขวานะครับก็แสนจะง่ายนะครับผมในคอร์ดที่เป็น1ห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับในคอร์ดที่เป็น1ห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องผมจะจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงและวงกลมสีเขียวจะเล่นลงลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับในคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องผมจะจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงและวงกลมสีเขียวจะเล่นดีดลง2ครั้งครับลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่1นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่2จะบอกแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงบ้างนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ๆนะครับทริคง่ายๆก็คือห้ามเครียดนะครับ เล่นอย่างมีความสุขแต่ต้องเล่นบ่อยๆนะครับรับรองว่าได้แน่นอนนะครับ ผมน่าจะใหม่ก็เป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมก็อย่าท้อนะครับ เล่นด้วยกันได้แน่นอนนะครับ ผมก็ไปเล่นด้วยกันเลยครับ สู้ๆครับบาย
One, two, three, four.
ลงลงขึ้นขึ้นลงลง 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 ลงลง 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 ลงลงขึ้นขึ้นลงลง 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 ลงลง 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 ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลง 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 ลงลง ลงลง ลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลง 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 ลงลง ลง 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 ลอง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 ขึ้นขึ้นลองลองลองลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลองลองลองลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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  กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม